ไพ่ดีนะจ๊ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ชื่อเสียง โชคลาภเงินทองการต่างประเทศ ดีจ้ะ งานมีการขยายตัวมีชื่อเสียงใครทำออนไลน์เนี้ยดี จังหวะดีเลย ทำต่อเนื่องเลยทำทำหยุดหยุดไม่ได้ผล นี่คือชาวราศีธนูใบแรกใบที่สองหนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบนี่ดีในเรื่องของ ร่างกายแข็งแรงขึ้นดีในเรื่องของ ชื่อเสียงอำนาจตำแหน่งแต่ไม่ดีเรื่องของคำพูดคำจาหรือเรื่องของคดีความที่มันย้อนกลับมาหาเรา มันจะมีข้อดีข้อเสียนะแต่ถ้าติดกับไพ่สามไม้เท้าเนี่ยถือว่าดีบางคนก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ยากกว่าเดิมแต่ทำให้เราโดดเด่นและมีชื่อเสียงถ้าเราทำสำเร็จ ไพ่สองใบเนี่ยดีสำหรับคนกำลังหางาน นี่หางาน จะทำให้เรามีอำนาจขึ้น นะครับและดีสำหรับข้าราชการด้วยหรือนายช่างต่างๆวิศวกรดีครับผม ดียิ่งขึ้นจ้า ธนู ถ้าคนค้าขายออนไลน์เนี่ย ถ้าใครมา complain ช่วงนี้ไม่ต้องไปต่อกรอะไรทำเฉยๆความเงียบของคุณจะทำให้คุณมีอำนาจ โอ้โหนี่ไงโอ้ถูกต้องความเงียบจะทำให้เรามีอำนาจช่วงนี้อย่าไปพูดอะไรว่าใครนะ มันเป็น power ของเรา ที่ผ่านมาเราจะเจอคนไม่ดีเจอคนไม่น่าคบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเขายังวนเวียนอยู่ในหัวสมองเราจะทำให้เรา บั่นทอนพลังงานของเรา ธนูนะ บางคนก็คิดเรื่องเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่า อะไรประมาณนี้ใครทะเลาะกับใครมาก็จะคิดอยู่ในหัวนั่นแหละมันบั่นทอนไม่ดีหรอกบางคนทะเลาะกับญาติก็มานั่งคิดอยู่นะทะเลาะกับเพื่อนก็มานั่งคิดอยู่นะ จริงๆแล้วถ้ายังรักกันก็ดีกันซะจบคุยกันซะเคลียร์กันซะจะได้จบไป แล้วก็รักษาระยะกันเว้นระยะ ไพ่อนาคตดีโอ้โห ได้ไพ่เหรียญทองด้วย ชาวนี่เปลี่ยนชุดแล้วนะ แต่ไพ่มันเหมือนกันไง นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูดีครับอาจจะไม่ดีไม่สบายใจเรื่องเก่าเรื่องอบริวารคนที่เราขัดแย้งไปไม่สบายใจมันยังวนอยู่ในหัวสมองเรา นะบางทีก็เจอกันในหน้าฟีดเจอกันในคำพูดหรือเจอจากเรื่องเล่าหรือเจอจากโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่นะครับระวังมีปัญหากับแฟนนะครับชาวราศีธนู คุยกันไม่รู้เรื่องครับ พูดกันเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่องก็ไม่รู้ คนละเรื่องเดียวกัน นะครับธนูมีแนวโน้มจะมีปัญหากับแฟนเรื่องคำพูดและเรื่องบุคคลที่3ที่4ที่มีการอ้างอิงต่างๆนะครับ คนนี้ก็พิมพ์มาว่ากำลังรวน <laughs> กำลังรวยครับไม่ใช่กำลังรวนคุณอันนา ไปแก้นะกำลังรวยรอวยอไม่ใช่กำลังรวน <laughs> น่าเอ็นดูอ่ะระวังถกเถียงกับแฟนยิ่งถ้าแฟนอยู่ไกลนะธนูเอ้ยถ้าแฟนอยู่ไกลนี่นะหรือต่างคนต่างอยู่คนละบ้านเนี่ย มันจะยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่ ต่อติดยาก ถ้าขี้งอนได้งอนนานเลยไม่รู้ใครขี้งอนเนี่ยนะ มันแปลว่าจะมีเรื่องขัดแย้งกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณชีวิตคู่คุณเดินทางมาถึงจุดที่ต้องเลิกลาหย่าร้างนะมันก็ง่าย มันง่าย ประมาณนี้นะ อ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าโสดล่ะ โสดนี่ดีฮะกลับกลายเป็นว่าทรงเสน่ห์มีเสน่ห์มีคนคุยมีคนคบ นะครับ ต่อไปเรื่องงานเกณฑ์ชะตาคนราศีธนูเป็นคนที่เก่งเรื่องงานถ้าเขาพอใจศรัทธาเจ้านายศรัทธาผู้ร่วมงานศรัทธาวิชาชีพ เขาทำงานได้ดีทำงานได้เก่งมากแต่เมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกท้อแท้ไม่อยากทำ ก็จะไม่ทำเลย คนนี้เป็นคนแบบนี้นะ ทำใจหายเลยทำเต็มที่เลยแต่ถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลยสัปดาห์นี้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้ร่วมงานเจ้านายไม่ค่อยไม่สู้ดีเท่าไหร่นักจนกว่าจะเข้าวันที่17 18 19 20ดีจ้า17 18 19 20ดีที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจกับผู้ร่วมงานให้อดทนนะบอกแล้วสัปดาห์นี้ต้องนิ่งลูกเดียวนะครับ เพราะว่าคนราศีธนูเนี่ยเวลาเขานิ่งๆไปหน่อยสักพักเขาจะคิดได้แล้วเอ๊ะใครผิดวะเอ๊ะตอนแรกคนอื่นเขาผิดทำไมมาฉันก็ผิดนะฉันก็มีส่วนนะฉันก็ไม่ดีเองนะฉันก็อะไรอย่างนี้อารมณ์นี้นะแต่ขี้ใจน้อยไว้ก่อนประมาณนี้ ไม่เป็นไรพอเข้า20 21 22 23เหมาะสำหรับอะไรการคืนดีการงอนง้อการร้องขอการทวงหนี้การพูดจาสรุปปิดจบงานขายนี่บอกให้เลย20ขอไป17 18 19 20เหมาะสำหรับการมีแฟนใหม่ด้วยแต่ต้องเลือกให้ดีนะ <laughs> อย่ารีบอย่ารีบนะครับ เจ้าชะตาได้ไพ่ดีมีอำนาจวาสนามีชื่อเสียง จะทำอะไรก็ห่วงชื่อเสียงในวงการงานเราบ้าง อย่าไปโพสต์อย่าไปขีดอย่าไปเขียนอย่าไปว่าใครมันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเราไม่ค่อยดีนะครับถ้าใครมาพูดอะไรให้เราฟังช่วงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมากนักนะครับ ช่วงนี้แฟนคุณบางทีดวงมันก็ขึ้นมาแบบนี้มันแปลว่าทะเลาะกันขัดแย้งกันแต่บางครั้งมันแปลว่า คุณไม่สบายแฟนไม่สบายแปลว่าแฟนคุณไม่สบาย หรือเขามีเรื่องไม่สบายใจเราควรจะเข้าใจและเห็นใจเขาหน่อยถ้าคุณยังเดินไม่ไปถึงปัญหาไม่สิ้นสุดนะไม่ถึงไม่ถ้าไม่คุณไม่ได้มีปัญหารุนแรงนะคุณมองข้อนี้ไว้ด้วยว่าบางทีเขาต้องการกำลังใจ ถ้าคุณทะเลาะเขาช่วงนี้เดี๋ยวก็ดีกัน ถ้ามีแม่ หรือมีน้องเนี่ยช่วงนี้แม่กับน้องมีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีเรื่องเข้าใจผิดกับคุณ นะบางทีผมว่าต่างฝ่ายอาจจะต่างเลือกที่จะนิ่งเฉยแล้วรอช่วยเหลือทีเดียว ถ้าแม่ป่วยอยู่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดแค่นั้นเองนะครับ ไพ่ธาตุลมเนี่ยไพ่ดาบขึ้นเยอะเนี่ยมันแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจอ สงครามเย็นหรือสงครามคำพูด นะถ้าเราพูดดีสักอย่างเราก็ไม่ต้องไปแคร์ใครยิ้มไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาละครับ ธาตุไฟธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำครบทุกธาตุ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นครับผ่านอุปสรรคได้หมดเลย นะ วันที่ไม่ค่อยดีก็คือวันที่16แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่14พรุ่งนี้ไม่เท่าไหร่16ต้องระวังอาจจะได้ข่าวที่ไม่สบายใจ หรือสุขภาพร่างกายมันอาจจะ drop ลงช่วงนั้นนะครับ16นะ แล้วก็ไม่ควรจะเสี่ยงโชคอะไรเยอะปล่อยให้โชคเป็นโชคที่เขาเรียกว่าโชคธรรมชาติ โชคธรรมชาติหมายถึงว่าขยันทำงานได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อลอตเตอรี่ติดไปนวมให้ซื้อเลข อายุคุณ เลขที่คุณชอบอะ เลขตามอายุ ในเกณฑ์ชะตาบอกว่า ผู้ชายให้โชคผู้ชายสูงวัย หรือผู้หญิงสูงวัย ให้โชค นะครับ สี ใส่ได้เลย ก็คือสีดำใส่ได้ นะอันนี้วิชาไพ่นะสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงองุ่นถูกโฉลกเปลี่ยนเป็นผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนก็ได้ เลขหน้าไพ่ เป็นเลข9 8 1 3